รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขึ้นมาบนเวทีให้พี่น้องเขาเห็นหน้าตากันหน่อยขอเชิญทุกท่านเลยครับอ่าวันวันนี้ก็มี เพราะฉะนั้น ก็ต้องบอกนิดหนึ่งว่า โครงการที่เราทำเนี่ย มันไม่ใช่ช่วยเหลือผู้ยากไร้อย่างเดียว ผมทำมาหลายโครงการให้กับ พี่น้องชาวลาดสวายซึ่งตอนนี้ ทุกวันที่ขอมาเนี่ยมันไม่ใช่ลาดสวายอย่างเดียวครับมันมาทั่วประเทศ ต่างจังหวัดก็มี มาขอเพิ่งก่อตั้งเพราะฉะนั้น อยากจะช่วยพี่น้องทั่วประเทศแต่ว่าทำไม่ได้เพราะว่าด้วยหนึ่งกำลังคนกำลังทรัพย์ ที่เรามีอย่างจำกัด ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสหรือมีหน่วยงานอะไรที่สนับสนุนพวกเรา เราก็ทำช่วยเหลือพี่น้องทั่วประเทศอยู่แล้ว ถ้าอยากให้ผมได้ช่วย อยู่ไหนก็แล้วแต่ผมช่วยเพื่อน พอเสร็จจากเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนก็มาช่วยผมอ่ะช่วยผมต่ออ่ะ ไม่ใช่ว่า จากโครงการที่เดียวทุกๆโครงการที่เราทำเนี่ย มัน
กันดีนะครับท่านต่อไปนี่คุณเปิ้ลนะครับคุณเปิ้ลกมลลักษณ์ใจซื่อกุลนะครับจากหมู่บ้านพึ่งแหละอันนี้เขตสองนะครบนะครับนี่จิตอาสาทำเต็มที่นะครับเขตสาม บ่อยมากอันนี้เขตหนึ่งนะครับคุณโต้งณัฐพันธ์ศรีดาท่านต่อไปอันนี้น้องไก่รถแห่นะครับวันนี้นะครับคู่แข่งการโชครถแห่นะครับวันนี้นอกจากจะมานี้ประมูลเสื้อมาแล้วยังไม่พอ เอาข้อเข่าหัก กระดูกหักนะครับไปทำงานกระดูกหักแต่ว่าก็ยังเต็มที่นะครับขอบคุณน้องปันมากนะครับ ครับต่อไปพร้อมที่จะให้การดูแลกับพี่น้องทุกคนนะครับ ยังมี walker นะครับ walker อันนี้รุ่นใหม่นะครับพับได้ด้วยนะครับ walker ขอบคุณมากนะครับพี่มีของน้องไก่นะครับที่นอนลมอยู่ไหนเอ่ยอ่ามีน้องไก่ไก่รถแห่มาแล้วไก่
ว่าเกิดขึ้นมาอย่างไรนะครับ ศูนย์นี้นะครับศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและผู้ยากไร้นะครับ เกิดขึ้นมาเมื่อสภาวะโควิดนะครับ ปีที่แล้วนะครับ รอบแรกที่
แนะนำตัวครับผมเชิญครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะฮะ ครับผมมโนชจักรา ผู้อำนวยการศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและผู้ยากไร้ ของทีมงานคนรักปทุมซึ่งผมเป็นหัวหน้าทีมอยู่ ก่อนอื่นก็ต้องชี้แจงนิดนึงว่าศูนย์นี้มาเป็นมาได้ยังไง อ่าต้องทราบกันแล้วว่าณขณะนั้นสถานการณ์โควิด ของเรา อ่าเริ่มเกิดขึ้น อ่าผม ในฐานะที่เป็นหัวหน้าทีมคนรักปทุมที่ลาดสวาย ก็ได้ลงพื้นที่ ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด เมื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดแล้วก็พอเห็น ภาพ มันไม่เป็นผู้ป่วยโควิดอย่างเดียวเป็นเจอคนยากไร้อ่าเจอผู้ด้อยโอกาส เพราะฉะนั้นเราก็คิดทำโครงการนี่ ขึ้นมาที่ช่วยเหลือชาวบ้าน โดยทำกันบริจาคเงินส่วนตัวคนละเล็กคนละน้อยอ่าเมื่อทำขึ้นมา ตอนนี้ซึ่งมันมีเครือข่ายที่ขอความช่วยเหลือจากเรา แต่ละวันเนี่ย ขอมาเกือบทั่วประเทศที่ตามสื่อต่างๆที่เราเสนอไปแต่ต้องต้องบอกนิดหนึ่งว่าศูนย์ของผมตอนนี้ มันเพิ่งเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเราจะช่วยเหลือได้เฉพาะคนในลาดสวายและปทุมธานีเป็นหลักก่อนแต่ถ้าทั้งประเทศเนี่ยซึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะทำให้มันครอบคลุมไปถึงทุกจังหวัด แต่มัน ก็ต้องใช้เงินจำนวนมากเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น เรากำลังจะรอผู้ใจบุญหรือผู้ที่จะ ร่วม บริจาคให้กับคนยากไร้หรือเด็กด้อยโอกาสหรือผู้ป่วยติดเตียงทุกๆท่านนะ วันนี้ผมก็เลย จัดงานขึ้นมา จัดงานขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่าในทีมงานของผมเนี่ย เวลาออกไปทำงานเนี่ย บางทีก็ต้องใช้เงินส่วนตัวกันอ่าเงินของผมเงินส่วนตัวและทีเนี้ย วันนี้ผมว่าเอาอย่างนี้พี่น้องประชาชนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จิตใจอารีกับ ผู้ยากไร้ วันนี้ผมเลยจัดงานบัตรแค่หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทเนี่ยไม่หักค่าจ่ายค่าจ่ายทุกอย่างผมออกทั้งหมด เงินทุกบาททุกสตางค์ก็เป็นช่วยเหลือให้กับศูนย์ไปอาจจะซื้อแพมเพิร์สซื้อข้าวสารหรือซื้อยารักษาโรคที่จำเป็น เพราะฉะนั้น เราก็ จะเริ่มต้นงานลักษณะนี้ถ้ามีพี่น้องที่มีจิตศรัทธามาร่วมบริจาค ก็ ยินดีฮะทางศูนย์ของเรายินดีเราช่วยเหลือไม่ว่า คนไทยหรือคนต่างด้าวอะไรทั้งหมดถ้ามีผู้ป่วยที่เราดูแลอยู่นะก็ฝากพี่น้องประชาชนนะฮะทีมคนรักปทุมลาดสวายศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงอาจจะเป็นองค์กรเล็กๆแต่วันข้างหน้า ถ้าเรามีโอกาส เราก็จะช่วยเหลือพี่น้องได้ทั้งทั่วประเทศนะขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงครับผมสำหรับคนที่ดูรายการนะครับผมอยากจะช่วยเหลืออยากจะมอบเงินเพื่อเพื่อช่วยเหลือโครงการนี้ต้องบัญชีไหนหรือเบอร์โทรไหนสามารถติดต่อได้ครับ
ฝาก อ่าก็เดี๋ยววันนี้ที่ใครมาจะช่วย เอาค่าบัญชีตอนนี้เรายังยังไม่ได้ตั้งเป็นสมาคมนะตอนแรกว่าจะตั้งเป็นเป็นสมาคมและทีนี้วันนี้ณขณะนี้ถ้าท่านมีจิตศรัทธา ก็ยินดีฮะโอนมาที่บัญชีผมก่อนก็ได้วันนี้เดี๋ยวทุกบาททุกสตางค์เนี่ยผมก็จะแจ้งให้ทางเจ้าที่ทราบนะบัญชีของผมนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองศูนย์ห้าห้าสองเจ็ดสี่ธนาคารไทยพาณิชย์ มาโนชจักราครับบริจาคมาได้เลยครับเงินทุกบาททุกตางเนี่ย ขอให้ท่านเชื่อว่า เราเอาไปทำผลประโยชน์แน่นอนครับ ตัวผมเองเนี่ยจะไม่หักค่าจ่ายในการจัดงานทั้งสิ้นเพราะมอบให้และวันนี้ผมก็มอบเป็นส่วนตัวไปให้หนึ่งหมื่นบาทกับโครงการนี้ในส่วนตัว
ขอบพระคุณมากครับท่านครับที่ให้รายละเอียดครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ